โยโย่สวัสดีครับ เทรดโรนินกลับมาอีกแล้วนะครับแหมถึงจังหวะพอดีครับ ช่วงนี้เป็น เทรน เทรดทองขา sell นะครับ ขา sell แบบเต็มๆเลยครับ แต่เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ครับ แต่มีการเด้งขึ้นมาครับ เด้งเพื่อทำย่อนะครับ อ่า ยก low ยก high ทะลุไปดู time frame หนึ่งชั่วโมงครับ แต่ส่วนมากผมจะเอาเข้าเทรดสามสิบดีกว่าครับ แต่ว่าความจริงก็ต้องดูชั่วโมงประกอบด้วย สี่ ชั่วโมง สาม ชั่วโมง หนึ่งวันเนี่ยครับ ตอนนี้มันก็ sell กันหมดแล้วครับ แต่ผมจะใช้ Fibo นะครับ เป็นตัวกำหนดด้วยครับ อ่ะ ดูเข้า Fibo ให้ดูครับ เป็นไงเมื่อคืน Fibo ผมเอาแนวรับแนวต้านตรงนี้นะครับปึ๊บถึงตอนที่มันเด้งขึ้นนะครับปั๊บ นี่ครับ เหมือนจุดเดิมนะครับ จุดห้าสิบ จุด ที หนึ่ง ที สอง ของผมนะครับ คือจุดกลับตัวของผม แล้วก็ใช้ จุดอ่ะจุดห้าสิบ ที หนึ่ง ที สอง นี่คือจุดกลับตัวของผมนะครับ นี่มันยก low มานี่ครับ มาหอ low มาทำ high ครับ แต่ไม่ทะลุ high เดิมนี่ high เดิมคืออยู่ตรงนี้ครับหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์นะครับหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์แต่ตอนนี้มันมาถึง ทะลุความจริงมาแตะราคาถึงระดับ สอง ที ของผมนะครับ แต่มันจะมากลับตัวโดยมีเกิด price action นะครับ จุดนี้ครับ จุด price action นะครับ จุด price action เนี่ยจะทำให้ดูครับ จุด price action ดูขอสี่เหลี่ยมนะครับ ขอสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยม จุด price action นี่ครับ นี่ครับ จุด price action นะครับ ผมเข้าออเดอร์ไว้ นี่คือจุด price action นะครับ จุด price action ครับ นี่ครับ เกิดจุด price action อยู่ตรงนี้ครับ แท่งแดงกลืนกินแท่งเขียวนะครับ แต่ว่าก็ทำราคาขึ้นไป พอเข้าราคาแล้วก็ทำราคาขึ้นไป ก็เด้งขึ้นมา พอถึงเช้านี้ก็เลยเร่งลงมาอีกครับ มีสิทธิ์จะกลับตัวไปได้ถึง แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะออก sideway เลยหรือยังข่าว เพราะมีข่าวอเมริกาด้วยนะครับ วันนี้ ก็ต้องติดตามกันหน่อยครับ แต่ถ้ายังไงราคาถ้ามันทำราคามาได้ถึงวันนี้ครับ ก่อนที่จะถึงทุ่มครึ่งหรือ สามทุ่มนะครับ ที่ประกาศข่าวประมาณตลาดของอเมริกาเปิด ถ้า ที พี ได้อ่าถ้าจะปิดทำกำไรก่อนก็ได้ครับ อยู่ที่ หนึ่ง เจ็ดสองแปดจุดสองหก นะครับ ง่ายๆครับ ปิดตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันดันราคามาได้ถึงตรง ถ้าใครยังทนได้ครับ ทนกำไรได้ก็ หนึ่งเจ็ด สองหนึ่งจุด ห้าสอง ครับอลองลุ้นดูนะครับว่าจะทำกำไรได้ขนาดไหน หรือจะกลับด้านเด้งมา แต่ตอนนี้ก็กลายเป็นแนวรับแนวต้านใหม่นะครับ ถ้ามันทะลุก็ ถ้าเป็นผมนะครับ การเล่นของผม ถ้าเป็นผมเพื่อ safe ที่สุดในการเล่นครับ ผมจะตี Fibo เริ่มเล็กลงนะครับ อันนี้กลายเป็น low ใหม่เออ high ใหม่นะครับ ถ้ามันเด้ง ดูครับ ถ้าเราเข้าออเดอร์แล้ว เนี่ยตอนนี้คือเข้าเข้าได้หมดถ้าเกิด price action นะครับเนี่ยครับเข้า ตั้งแต่จุดนี้ก็เข้าได้นะครับ ตอนนี้จุดนี้ก็ยังเข้าได้ แต่ว่าถ้าราคามันเด้งกลับมาแล้วทะลุ ทะลุแล้วยืนได้นะครับ ก็ควรพิจารณา cut loss นะครับ ถึงจุด cut loss ของผมเนี่ยนี่ตรงแถวนี้นะครับ ก็ cut loss ก็ได้นะครับ เพื่อความ safe ครับ เพราะว่าในตลาด forex ก็ไม่มีอะไรที่แน่นอน และยั่งยืนครับ มันเป็นแค่การคาดการณ์ครับ ครับผม โอเคครับ เท่านี้วันนี้เท่านี้นะครับ สบายดี